ตอนนี้อย่างที่เราทุกคนเจอนะคะ ทั้งเรื่องของอากาศซึ่งร้อนมากขึ้นทุกปีอย่างผิดปกติ
ทำให้ทุกคนเนี่ยเจอปัญหาทั้งด้านสิ่งแวดล้อมมลพิษทางอากาศทางน้ำหรือว่าแม้แต่อาหารต่างๆ เป็นปัญหาที่คนทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบกันหมดทุกคน
เรามาคุยกันในเรื่องที่หลาย ๆ คนมีความรู้สึกว่า ทำไมมันเข้าใจยากจัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ go green ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ carbon neutrality นะครับ net zero การ offset ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมา แล้วมันมีผลต่อเนื่องมายังธุรกิจของพวกเราได้อย่างไร ทำไมการ go green เนี่ยถึงสร้างรายได้ได้มากขึ้น สร้างการเติบโตได้มากขึ้น Green Movement เนี่ยมีทั้งหมด 3 scope scope 1 คือตัวตนของคุณ คุณต้องเปลี่ยนตัวคุณเอง ให้ใช้เครื่องจักรที่สะอาดขึ้น ใช้กระบวนการผลิตที่ไม่ว่าจะลดคน ลดการขนส่ง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณทำได้เอง scope 2 คือสัมมาอาชีโว หมายความว่าคุณต้องซื้อพลังงาน หรือทำมาหากินด้วยพลังงานสะอาด scope 1 หรือ scope 2เนี่ยในโลกเนี่ยช่วยไปได้เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยของการปล่อยคาร์บอน scope ที่ยากที่สุดคือ scope 3 คือกัลยาณมิตรธรรม คือการคบค้ากับคนดี หมายความว่าทั้ง supply chain ของคุณต้องเป็น Green SME หรือว่าเป็น Green OEM ทุกๆต้นน้ำตัวละครที่อยู่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้องเป็นผู้ประกอบการสีเขียวทั้งสิ้น
บริษัทเรามีนโยบายในการดูแลทั้ง Supply Chain เพื่อเป็น Green Export Supply Chain โดยการที่ดูตั้งแต่ Supplier ทุกๆเจ้าของเราที่ส่งวัตถุดิบให้เราค่ะว่ามีการทำเพื่อสังคมดูแลสิ่งแวดล้อม รวมทั้งภายในบริษัทเราเอง เราก็มีการให้พนักงานทุกคนทำงานเพื่อสังคมและดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันด้วยค่ะในปี 2567 นะคะ ก็ได้รับรางวัลธรรมาภิบาลด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม ขอบคุณทาง EXIM Bank แล้วก็สมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยที่เห็นความสำคัญของโครงการที่บริษัท One Venture ทำเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมาตลอดอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในส่วนที่เป็น Green Export Supply Chain นะคะของเราอ่ะจะเน้นเรื่องของ traceability แล้วก็ transparency ค่ะ traceability อะค่ะคือการที่สามารถที่จะ track ย้อนกลับไปได้นะคะแล้วก็ transparency ก็คือจะเป็นเรื่องของความโปร่งใส โดยมีใบ certificate ว่า cotton ของเรานั้นไม่มีการใช้สารเคมีในการผลิตนะคะหรือผู้ปลูกอะค่ะก็จะเป็นการปลูกที่ไม่ได้ใช้แรงงานนะคะมีการดูแลผู้ปลูกที่ดีค่ะแล้วก็มี third party นะคะจากทางแบรนด์ต่างๆที่เป็นแบรนด์ของลูกค้านันยางค่ะเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ให้ certification กับนันยางนั่นเองค่ะ
สำหรับซัพพลายเออร์ที่จะจัดส่งสินค้าหรือว่าทำงานร่วมกับบูโอโน่เนี่ยเราก็ต้องมีการคัดเลือกนะคะจากซัพพลายเออร์ที่ได้มาตรฐานนะคะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่นตัวกะทิเนี่ยซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของบริษัทเราเนี่ยเราก็คัดเลือกจากผู้ผลิตที่มีคุณภาพนะคะใช้กะทิที่เป็นระดับเกรดพรีเมียมนะคะตัวของโรงงานของผู้ผลิตเนี่ยก็เป็นโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลเหมือนกับโรงงานของบูโอโน่เช่นเดียวกันค่ะ
นั่นคือ scope 3 ที่ทำยากมากที่สุด คุณต้องสร้าง Ecosystem ตั้งแต่คนตัวใหญ่คือเจ้าสัว คนตัวกลางคือ OEM ของเจ้าสัว คนตัวเล็กคือคนที่ส่งพวก raw material ให้กับคนตัวกลางเพื่อไปขายคนตัวใหญ่ ต้อง go green ไปพร้อมกันหมดเลย สิ่งที่เราควรจะต้องทำตอนนี้คือทำโลกให้มันสมดุล คือทุกวันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนพูดว่าอยากให้คนตัวเล็กได้ราคาสินเชื่อเท่ากับคนตัวใหญ่ แต่ที่ Exim ถ้าคนตัวเล็กและคนตัวใหญ่เดินจูงมือมาด้วยกัน คนตัวใหญ่ได้ดอกเบี้ย 4 บาท คนตัวเล็กจะได้ดอกเบี้ย 4 บาทเช่นเดียวกัน แต่หมายความว่าคุณต้องมากันเป็นหมู่คณะ คนตัวใหญ่ต้องรับรองว่าคนตัวเล็กอยู่ในเชนที่ค้าขายกับผมมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ปี นั่นคือการทำให้ทั้ง buyers ก็คือคนตัวใหญ่ คนตัวเล็กที่ขายของให้คนตัวใหญ่ก็คือเป็น suppliers ของคนตัวใหญ่ ก็สามารถที่จะได้สินเชื่อใน rate เดียวกันกับคนตัวใหญ่ นั่นคือคอนเซปต์ของการ go green ทั้ง supply chain ของ EXIM Bank นะครับ
ทุกคนเนี่ยตระหนักอยู่แล้ว โดยเฉพาะองค์กรเองเนี่ยมันน่าจะมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือเรื่องของทั้งชุมชน แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบข้าง เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น แล้วก็เราอยากจะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ที่เราทำไปสู่ผู้บริโภคด้วยค่ะ
การดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเราทุกคน เพราะฉะนั้นธุรกิจที่จะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันได้เนี่ยก็ต้องดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมตามไปด้วยค่ะ เป็นเรื่องจำเป็นและเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องให้ความสำคัญและลงมือทำกันทันทีเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะได้มีโลกนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะที่น่าอยู่แล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ
แบงก์รัฐมันไม่ได้ดูที่กำไรขาดทุน แต่มันดูที่จำนวนผู้ประกอบการหรือว่า Impact ที่เราสร้างให้กับประเทศ ในมุมที่เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จคือ เราน่าจะเป็นแบงก์ที่พูดเรื่องการ Go Green มายาวนานมากนะครับ แล้ววันนี้การ Go Green มาเริ่มเป็นภาษาสากลแล้ว ผมคิดว่าคน concern เรื่องการ Go Green มากขึ้น อันนั้นคือความสำเร็จในมุมของพวกเราในฐานะที่เป็น Eximers นะครับ